และนี่คือข้าวจี่ที่เชียงคานนี่ และนี่คืออะไรนะ
กุ้งแม่น้ำโขงย่าง
โอ้ โหนี่เลยเนี่ยที่เขาว่าเด็ดแล้วก็นี่หอยอะไรนะ
หอยอะไรไม่รู้อะ
หอยอะไรไม่รู้
เห็นเขาซื้อกันเยอะ
อืมเดี๋ยว
อะชิมทีละอย่าง
อ่าเดี๋ยวลองข้าวจี่ก่อนแล้วกัน อ่าแต่ว่ามันเราปล่อยไว้นาน อืม
มันไม่น่าจะมีรสปะ มันเป็นข้าวข้าวเหนียว
ก็ข้าวเหนียว
ชุบไข่ไปย่าง
อืมก็หอมหอม
หอม
อร่อยถ้าร้อนๆน่าจะดีกว่านี้นี่เดินมานานแล้วมันเย็นๆ
ๆหอยแล้วกัน
อืม อร่อย โอ้ย อันนี้เด็ดหอย
เด็ดที่น้ำจิ้มหรือเด็ดที่หอย
เด็ดทั้งหอยทั้งน้ำจิ้มอ่ะกรุบกรุบดี
แล้วกุ้งอ่ะ จะกินยังไงอ่ะ มันต้องปอกเปลือกเปล่าหรือเขากินอย่างเงี้ย
ไม่รู้ซัดเลย
ระวังเงี้ยงมันทิ่มปากนะ
อืม
กัดตรงเนื้อตรงหลังมันก่อนนิดเดียว ชิม
มันเด็ดน้ำจิ้ม
อืม
อืมกุ้งก็โอเคเลยอ่ะ
ถ้าเปลือกมันระวังติดคอนะ
อืม
ไม่ได้ก็คาย
อืม
โอเค
อืม
นี่เรานั่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะเนี่ย
ลิงมานำเนี่ยฝั่งนู้นก็ประเทศเพื่อนบ้าน
เนี่ย นี่คือ แม่น้ำโขงนะมันมืด
อ่า ฝั่งนู้นก็สปปแล้วเนี่ย
สปปเนอะไฟวิบวับวิบวับนู่นนะนะ
สปป อ่าคือคืนเลย
เออ คืนนี้เรามานอนนอนเชียงคานจ้ะ